จับลูกนกใส่ห่วงขามันครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นลูกของ อะไรเนาะ โอ้นี่ใส่ไปยัง อันนี้ใส่ไปแล้ว คอกพี่ครับ คอกพี่คอกพี่ อันนี้ก็ใส่แล้วคอกใดละบัดนี้พี่อืม หลงคอก ออกมาเรื่อยๆครับ นี่คอกใดอีกเนี่ย อันนี้เป็นลูกของพุทธซ้อน หนึ่งตัว แล้วก็ลูกของบัวตองตัวหนึ่ง เอาให้มือปืนตัวเดียวกันฟักครับแต่ว่า ฟักออกมาแล้วก็ เอาสีแต้มไปอยู่จำได้อยู่ เดี๋ยวลูกพุทธซ้อนใส่ก่อนหาตัวใดผสมพันธุ์กัน บัวตอง ไปบ้าง อืม ฟักมาแต่วันที่เก้า มื้อนี้วันที่สิบเจ็ด ได้แปดมื้อ จะใส่ใส่มันแล้ว ใส่เราก็จะไว้ขึ้นครับว่าป้อนหรอกครับ ช่วงนี้ไม่มีเวลาป้อนหรอก ใส่ห่วงขาเข้าไป ห่วงขากระเบิดของพุทธสอนท่านได้สั่งเอา เอาห่วงขา ของเจ้าบุญโชค ใส่ไปแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยว ไปลงทะเบียน โอเคเรียบร้อยหนึ่งตัว มาวันนี้ลูกของบัวตอง นี่รุดมือไปกับบินไปเลยได้ครับนี่ วันหนึ่งหันกะ เอาน้ำ เอาที่ใส่น้ำออกมาเติมน้ำกะ <laughs> ลูกของสายฝนบินสวนออกไปตัวหนึ่ง เล็กน้อยกลับมาดอกครับ กลับกลับตามสร้างมันเถอะ ถือว่าปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ตัวนี้ก็ บี ที ศูนย์สองศูนย์ ห้องขาสุดท้ายเวลาบ่ทันได้สั่งไม่อยู่ เรียบร้อยอ่ะเข้าไป นี่ตัวใดอีก นี่ก็ ไหน เอา ตัวเดียว นี่เป็นลูกของตัวใดอันนี้ลูกของสายผลครับอายุยังไม่ทันได้ ก็ใส่ นี่ฝักมาวันที่สิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสามมือสามมือคือตัวใหญ่ นี่ตัวเดียวพี่น้องก็เลยใหญ่ อืมกล้องก็บ่ซูมให้ ใช่ละมีตัวใดอีก อันนี้ก็เป็น นกเขาแขก ตัวนี้ใส่ยังหนอนี่ อืมไหนดูทีโอ้ยมีตัวเดียวตัวนี้ นี่นี่ตัวหนึ่งละที่ใส่ให้จับออกมาก่อน อืม ตัวนี้เป็นลูกของบัวตองครับ บัวตอง ฟักออกมาแต่วันที่เท่าไหร่วันที่แปด มันบอกแปดเก้าสิบสิบเอ็ด วันนี้วันที่สิบเจ็ดฟักได้เก้ามือ ลูกบัวตอง ลูกบัวตอง บี ซี หนึ่งศูนย์ เรียบร้อย อืม อืมขอบคืน ลูกบัวตอง เรียบร้อยครับ เบิดแล้ว เรียบร้อยครับผม ครับไม่รับชมสำนีครับผมสวัสดีครับ